ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือรอยยิ้มมันสดใสน้ำใจไมตรีจากแฟนๆ
ค่ะ
ทุกท่านนะครับที่สละเวลามาชมการแสดงของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยในค่ำคืนนี้ครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณผู้จัดงานทุกท่านนะครับสถานีกลางบางซื่อวันนี้ให้โอกาสเราเป็นวันที่2 นะฮะกับโปรเจกต์นี้นะครับเพื่อมอบความสุขให้กับผู้ใช้บริการที่น่ารักทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยความจริงใจจากทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ
วันที่สองค่ะ ค่ะ
สวดแน่พี่น้องครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์จากนะครับผู้จัดนะครับคุณแม่สิทธิรัตน์โหตาไวยสยะนะครับวันนี้ขึ้นบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับมาเซอร์ไพรส์หัวหน้าบอยกับน้องแอนอรดีพี่น้องครับพี่น้องปรบมือแน่
ค่ะ
นี่คือ ผู้ใหญ่ใจดีของค่ำคืนของวันนี้นะครับ2 วันที่ผ่านมานะครับคุณแม่สิทธิรัตน์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคร
ขอบคุณค่ะแม่ขอับคุณค่ะ
บ
วันนี้มอบรางวัลแล้วนะครับให้คุณแม่กล่าวกับหัวหน้าบอยนะครับ
ค่ะ
จักหน่อยหนึ่ง
แม่นี่เป็นบ้าน AB ไหม
แจ็คกี้เหมือนกับอันเฮาสิอยู่ในงานแต่งจะได้บุ
ก็ กับพี่น้ำ
คือจังผู้ใหญ่สิกล่าวอวยพรนี่แม่แจ็คกี้
สังเกตว่าสถานีกลางบางซื่อนี่อาจจะเป็น ถือว่ามื้อนี้เป็น มื้อดีเนาะ เพื่อ แฟนๆผู้ใดอยากผูกคอต่อแขนค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะถ้าอยากให้แอนบอย มาเรื่อยๆ กะ จอดรถไว้บ้าน เดินทางโดยรถไฟนะคะมีทั้งรถไฟไทย รถไฟสายสีแดงบ่เปลืองน้ำมันรถบ่ติด บ่เกิดมลภาวะเป็นพิษ เพราะฉะนั้นนับแต่นี้ต่อไป เดินทางโดยรถไฟดูๆกาสิได้เบิ่งแอนกับบอยดูๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับ
ขอให้รวยๆสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับแม่ก็แม่ต้องบอกว่าขอให้แอนอรดีรักบอยศิริชัยมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
แม่พูดให้หน่อย
ไม่ต้องบอกดูตาก็รู้
ขอบคุณครับ
บอยจะรักเดียวใจเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แอนน่ะรักเต็มที่
อ่า ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับ ครับขอบพระคุณในความเมตตาของคุณแม่สิทธิรัตน์นะครับ
อ่า ค่ะ
ผมขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับผม
ครับวันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์นะครับบนเวทีนะครับก็ได้บอกหัวหน้าบอยก่อนได้นี่นะครับคุณแม่บอกว่าจะขึ้นมาเซอร์ไพรส์ห้ามบอกหัวหน้าบอยนะครับมือนี้ก็เลยขึ้นมานะครับขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สิทธิรัตน์นะครับ
ครับขอกราบขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับพร้อมคณะผู้จัดนะครับผู้ดูแลผู้อำนวยความสะดวกทุกท่านนะครับที่เมตตาบอยศิริชัยแอนอรดีแล้วก็ทีมงานลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับไม่ขออะไรจากคุณแม่เลยนะครับขอให้ได้มาทุกเดือนทุกเดือนก็พอใจแล้วครับ
ค่ะ
ใส่ผู้ใดอยากให้หมอลำใจเกินร้อยมาดูขอเสียงแน่
เปิดฟรีชมฟรีหาโอกาสแบบนี้ได้ยาก
แม่นครับ
ถ้าไม่ใช่สถานีกลางบางซื่อนะครับสัปดาห์ต่อไปก็จะมีคอนเสิร์ตอื่นๆศิลปินอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะ
แม่นครับ
ขอบคุณค่
นะครับ
นั่นเอง
ะ
และก็นะครับก็ ปกติแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลครับตอนนี้ลูกน้องที่อยู่ที่บ้านนะครับลูกน้องใหม่ทีมงานใหม่เราก็เตรียมความพร้อมนะครับในการซ้อม
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่จะเปิดฤดูกาลในเดือนกันยายนนี้
ครับ
ปกติหน้าฝนเราจะไม่รับงานนะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนสิงหาช่วงเดือนกรกฎาคมมิถุนายนนะฮะปกติเราจะต้องหยุดพักนะครับแต่งานนี้ด้วยความเคารพนับถือและก็ความ
แม่นครับ
ดีใจที่ได้รับโอกาสนะครับก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาสถานที่สำคัญมองนี้นะครับพวกเราก็ทุกๆคนทุกๆชีวิตของหมอลำใจเกินร้อยก็พร้อมอกพร้อมใจกันมาร่วมงานอันยิ่งใหญ่มามอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆครับใส่ขอเสียงพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยดังๆเลยครับ
แม่นครับ
แฟนคลับบอยศิริชัยอยู่ใส่แน่นอน ป้าดวันนี้แฟนคลับเข้าหลายอีหลี
อีหลี
เอา ยอมแพ้บ่ได้เลยค่ะขอเสียงแฟนคลับแอนอรดีนะจ้า
เอา เพิ่นหลายบ่ล่ะ
หมอลำใจเกินร้อยนี่วงบอยนะครับ
พอได้ยินแม่ว่าเตี่ย
แต่ทำไมเขาเทคะแนนไปที่แอนอรดีหมดเลย
ก็ขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะขอบพระคุณความรักความแพงที่พี่น้องมี่ไห่แอนอรดีและกันทั้งพี่บอยและกับทีมงานทุกๆคนนะคะวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสถานีกลางบางซื่อที่ให้โอกาสได้มามอบความสนุกสนานนะคะและกับพี่น้องที่กำลังรับชมทั้งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เท่าไหร่คะ
ครับ ครับ แม่นครับ เอาเดี๋ยวนี้พ่อแม่นหลายหมื่นอยู่ติใจหลายหมื่นอยู่
เอา เมื่อวานนี่20,000
เออ
มือนี่ซ้ำเก้าบอสเด้
สิบ่40,000หรอบ่
เนี่ย วันนี้นะคะความสนุกสนานแล้วก็โชว์สวยๆยังเหลืออีกเยอะนะคะแล้วก็เราก็จะยาวกันไปจนถึงเวลาเดิมไหมคะวันนี้
แม่นครับ น่าจะ 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครับ
โอ้ยาวเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันจนจบคอนเสิร์ตเลยนะคะ
ครับ
ครับก็ขอบพระคุณมากๆยังไงก็ฝากผลงานไว้นะครับพี่น้องนี่กฐินผาปาอยู่อีสานบ้านเฮาอย่าลืมขึ้นฮอดคิดถึงหมอลำใจเกินร้อยเรารับงานราคาเดิมนะครับรับงานทั่วประเทศนะครับการแสดงเราก็จะปรับเปลี่ยนนะครับวันนี้ฉากอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเพราะว่าช่วงหัวค่ำนะครับก่อนการแสดงมีลมพายุมานะครับก็ให้ทุกคนปลอดภัยไว้ก่อนนะครับยังไงการแสดงเราก็เต็มที่เหมือนเดิมยังไงก็อยากให้ทุกคนรักแล้วก็เมตตาพวกเราแบบนี้ไปตลอดนะครับรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับใส่ขอเสียงผู้เสียหักหมอลำใจเกินร้อยไปโดนๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผม อบอุ่นที่สุดเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานที่มาแล้วก็สัญญาว่าจะทำผลงานดีๆแล้วก็ที่สำคัญหัวใจหลักของวงเราก็คือการอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะครับบางสิ่งบางอย่างอาจจะผิดพลาดต้องขอกราบประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับอยากให้แฟนคลับทุกๆบ้านวันนี้ถือว่าทุกคนทุกบ้านทุกชมรมคือครอบครัวเดียวกันนะครับม่วนกันต่อกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยเดี๋ยวแอนอรดีก็จะออกมาอีกช่วงหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวเจอกันในช่วงที่สองนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหัวหน้าบอยศิริชัยน้องแอนอรดีนะครับพร้อมกับคุณแม่วันนี้ขึ้นเซอร์ไพรส์นะครับหัวหน้าบอยศิริชัยครับขอบคุณการไฟ
ค่ะ
รถไฟการไฟฟ้าแม่นบอกการรถไฟแห่งประเทศไทย
ตัวเอง ตัวเอง แอนแบงค์พัน
โอ้ย
ฮะ
พี่ก็รู้ว่าหนูอ่อนไหว โอ้
ขันว่าแบ่งพันน่ะแลนใส่ ขันว่าใจายค่ากับเขาเล็กน้อยแล่นหนี
นะ เล่นดีจังไหนแล้วก็เลี้ยงซุมืออยู่
ขอบคุณค่ะ
มือนี่ซุปหน้าใหม่ผลย่างดี
ซุปหน่อไม้จะได้ทำให้กินพักกูกินกินไก่นะครับ อยู่บ้านกับซุปหน่อไม้มากรุงเทพกับซุปหน่อไม้
น่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณการ รถไฟแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณบริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัดขอบคุณคุณแม่สิทธิรักษ์โหตะไวยสยะนะครับให้ความเมตตากับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับหัวหน้าบอยศิริชัยกับน้องแอนอรดีไปเปลี่ยนชุดสกอนเอาศิลปินดาวรุ่งมารายงานตัวกับพี่กับน้องมาลามา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ ขอบคุณค่ะ
มา
มือนี่หนาเก้าแน่หนาไม่แน่
ส่วนมากกสิเก้าละสองมือเนาะ ว่าเก้าสิอยุใส
เอากะ สองมือเป็นยังเอาผู้ไม่ออกมาเตยได้หรอ
โอ้ยกับผู้ไม่กับรับอยู่ทางที่เก้าเก้าล่ะว่าพ่อ
แน่
โอ้น่ะ
แยกกี้จะประท่านประชาสัมพันธ์ให้แม่เลยเอา
ประชาสัมพันธ์นะคะวันที่ 6 สิงหาคมพบกับมนต์สิทธิ์คำสร้อยที่นี่นะคะวันที่
ครับ
7 พบกับเอ๋พจนา 12 สิงหา